สวัสดีค่ะค่ะวันนี้ก็มาพอกับช่อง Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นค่ะมื้อนี้นัดได้เมนูหลังเลิกงานค่ะอยากสดหยังฮ้อนๆเนาะค่ะพี่น้องจ้าบ่รู้ว่ายังฮ้อนหรือบ่กว่าสิได้กินเนาะค่ะพี่น้องค่ะยากลูกจ้ะก็อืมก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกค่ะพี่น้องจ้าแต่ว่าก็บ่ได้ใส่เนื้อเนาะค่ะใส่อ่าไก่ค่ะพี่น้องใส่ไก่แทนก็เครื่องปรุงก็มีน้ำพริกเผาน้ำจ้าแล้วก็มีลูกชิ้นมาจ้ะพี่น้องจ้ามากินนำกันแล้วก็มีไข่ต้มแบบออกแบบว่า ยางมะตูมแน่เนาะค่ะพี่น้องจ้ามาเด้อจ้ามากินนำกัน พี่น้องคลุกเคล้าซะก่อนเนาะจ้ะ ใส่สะโพกไก่ค่ะพี่น้องจ้า ควันออกให้ห่วยมันแม่นอืดน้ำแล้วเพื่อจะได้กินข้ายากลูก <laughs> บีบบักนาวใส่ก่อนจ้ะ บักหลายค่ะพี่น้องเครื่องแน่นๆเลยจ้ะ เดี๋ยวแต่ผู้มักเปรี้ยวน้อยเปรี้ยวหลายเนาะค่ะพี่น้องจ้า สุดยอด คิดว่าจ้ะพี่น้อง <laughs> เลิกงานมาแล้วอยากกินยังแบบสดร้อนๆพี่น้องเพราะมีแห้งจ้ะ หอมห่วยๆอยู่พี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวเรือมาเด้อจ้ะนัดอ่าใส่ผงก๋วยเตี๋ยวแบบนี้แล้วจ้ะใส่
เดี๋ยวนัดสิให้เบิ่ง
ผงก๋วยเตี๋ยวเรือตัวนี้เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะน้ำข้นๆเลยจ้ะเป็นตาแซ่บเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ มาจ้ะ คิดว่าจะสดร้อนๆเลิกงาน ไข่สามสินมาเด้อจ้ะ ขาดผักเอ่อ ผักถั่วงอกจ้ะพี่น้องขาดผักถั่วงอกนักก็ไปเก็บผักที่ปลูกเองค่ะพี่น้องนี่ผักสลัดบ่ได้ปล่อยให้ต้นเขาใหญ่ค่ะเนี่ยต้นประมาณส่ำนี้นะเก็บมากินล่ะจ้ะพี่น้องแล้วก็สลัดนี่ผักปลูกเองเลย ร้อยเก็บมากินเลยเพราะว่าย่านทากย่านแมลงแย่งกินเนี่ยค่ะต้นเขาบ่ทันใหญ่ส่ำนะก็เก็บมากินทีละเล็กทีละน้อยเก็บมาดุจ้ะ ต้นประมาณส่ำนี้นะก็เก็บมากินละ <laughs> เพราะว่าถ้าเอาไว้นะแมงสิกินค่ะพี่น้องมันสิบ่ใหญ่มันสิบ่ได้กินจ้ะก็เลยฝากมากินซะก่อนมาจ้ะพี่น้องจ้ะโอ้ยสดน้ำร้อนๆก่อนเด้อจ้ะ น้ำสีน้ำมันข้นๆเลยพี่น้อง โอ้สุดยอด มีแห้งจ้ะมีแห้ง อืม แซ่บแซ่บแซ่บ Nattaอีสานเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ หิวข้าวแห้ง ไก่ อืม ไก่แบบเปื่อยๆละลายในปาก ตามด้วยไข่ยางมะตูม ไข่ต้ม อืม สดน้ำก็พี่น้อง เพราะว่าไม่แห้งพี่น้อง คนๆเลย นัวๆเลย อืม สุดยอดเลยจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่ อืม เนื้อไก่ เปื่อยๆเลย อืม ลูกชิ้น เข้ากันดี อืม อยากสดน้ำ ก็เลยเกยอันนี้เส้นขึ้นก่อน <laughs> เห็นน้ำหมดแล้วจ้ะ อืม พี่น้อง แซ่บแซ่บ มีแห้งคักก๋วยเตี๋ยวห่อนๆควันออกให้ห่วยอยู่ ไก่เปื่อยๆซะล่ะ ไข่ยางมะตูมโอ้ย เข้ากันคัก อืม ปลูกเองกินเอง อย่างแม่งเอาไปกินก่อน ไก่ <coughs> อืม อืมน้ำพอ ไม่แห้งครับพี่น้อง อืม แซ่บ หอนๆเลยจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวต้องกินหอนๆจังสิมีแฮง อืม อืม ลูกชิ้น แซ่บ เครื่องแน่นๆเลย ค่ะ อืม อืม มันขั้นใหญ่ดีสักเอามากิน <laughs> อย่านอนแย่ง จ้าพี่น้องจ้านะก็กินแล้วอยู่หน่อยนึงค่ะอย่างคลิปมันยาวเนาะค่ะแล้วน่าสิไปกินหลังไมค์เนาะค่ะพี่น้องจ้าถ้าเกิดว่ามักคลิปนี้จังไดก็ฝากเป็นกำลังใจนะในเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะสิได้บ่พลาดทุกคลิปที่ Natta ลงจ้าสำหรับมื้อต้องขอลาไปก่อนค่ะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ